CX 8 ครับทำกุญแจรีโมทเพิ่มครับ
ไม่หรอกพี่แกหายไปสิ้นปีอ่ะปกติเดือนสองเดือนนี้ก็ต้องรีบทำนะ
อันนี้ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่ที่เราไม่ตัวเดิมลูกค้าจะมีพวงกุญแจล็อก ปลดล็อกเราใช้ตัวใหม่นะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ ล็อก ปลดล็อกนะ เราจะเข้าไป test ข้างในให้ดู เราจะเอาตัวใหม่ไว้ข้างนอกเลยนะครับ เราจะเข้าไปว่าตัวไหนบิ๊กเก็บตัวนี้ไว้ให้หน่อยตัวนี้เราฝากกับเจ้าของรถเลยนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับลองดูตัวใหม่เลย ตัวเก่าเราให้ลูกค้า เจ้าของรถถือไว้นู่นนะครับ ล็อก ปลดล็อกเราลองสตาร์ทนะครับ จบครับ CX 8 ตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มครับ จบครับ